ไม่ไม่เอาไปเอามาไป
ขนมมัน เอา Slurpee ไหม Slurpee อยู่ไหน นี่
เนี่ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ย เด็กก็เล็ก
แดงแก้วเล็ก เอาแก้วเล็กเหรอ
เล็ก
โอ้ยลื่นลื่นลื่นอยู่ดีๆ หนูไม่ต้องเอาล้นก็ได้กินไม่หมดสักที
มีแต่น้ำวะ มีแต่น้ำอ่ะ
แสดงว่ามันยังไม่ข้นดิ
ฮะ
เอาแบบไม่ได้นี้แล้วอ่ะ
หมุนใหม่ ยังไม่ได้ เปลี่ยนแก้วเลย ตั้นมันยังไม่เป็น Slurpee อะลูก เอาโค้กไหม เอาโค้กไหมโค้กเป็นแล้ว
พี่ก่อน
เอาอ่ะ
พี่ก่อน
ห้าสิบ
แล้วสองคนอ่ะ
ไอ้
มันเป็นน้ำอะลูก เอาโค้กไหม โค้กเป็น Slurpee น่ะ เห็นไหมโอ้เอาโค้กดีกว่าเนาะ เอาไหม เอาโค้กเนาะ
ไปเลย
<laughs> อ่ะอ่ะโค้กอ่ะให้ลุงให้ลุงกดโค้กให้
ไม่ใช่ของหนู
อ้าวกดเร็วเร็วนี่นี่ของตั้นอยู่นี่ของตั้นอยู่นี่ ดูดูนะ ดูนะลุงกดให้แล้ว เอาอีกหน่อยอีกหน่อย เออ ไม่พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวหก อ่า ตั้นถือ พอแล้วลูก โอ้ยแซบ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  พอแล้วอ่ะไปเดินขนมบ้างขนมอยู่ไหน เลี้ยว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 อยู่ไหน ทางนี้ทางนี้ เออเลี้ยวอีกเลี้ยวเจอยังเจอขนมยัง นี่นี่ทางไหนทางไหนหยิบ เอาอะไรหยิบ
ซ้ายมือ
เอาทางนู้นหรือเอาทางนี้ เอาทางไหน
วางลูกวางอยู่
ไม่ลูกอมไม่เอา
มา เอาหนมดิขนมดิหนมอะไรเนี่ยทางนี้หนมหนม
ไหนอ่ะ
หนม เอาช็อกโกแลตไหม แล้วขนมอะไรตั้นกินปิงเกอร์ไหมปิงเกอร์ป่องเล็กไหม กินไหมนู่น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  เห็นไหมเดินไปไกลๆทางนู้นเลย เห็นยัง หยิบหนึ่งกระป๋อง อ่าหนึ่งป๋องไหนไหนขนมตั้นอยู่ไหนเดินไปหยิบมา
นี่อยู่นี่เปล่า ข้างล่างก็นี่วางอยู่นี่ มาหาเร็ว
จะหมดเลย
เอาสีอะไรไหนหยิบมา เอาสีเหลืองเหรอ
สลายสี
เอาสีเขียว สีเขียวเล็กไม่มีใช่ไหมสีเขียวใหญ่ก็ได้
ไหม ฮะ
ได้แล้วพอยังจ่ายตังค์ยัง อ่าไปหิ้วไปจ่ายตังค์
กินหมดเลยกินหมดเลย
ไหนไหน
ยกยกตะกร้าขึ้นอ่าหยิบหยิบหยิบวางทีละอัน อ้าวตั้นเอาตังค์มาเท่าไหร่จ่ายตังค์ด้วย อ้าวไม่มีตังค์เหรอ <laughs> ทำไมเดินหนีอ่ะ
ใส่
ใส่ค่ะ มีค่ะลูกหมาไปกด
พ่อขา
ครับ ไม่เอาแล้วครับ อันนั้นเล่นไม่ได้แล้ว
ซื้อไปแล้ว
อันนั้นหนูซื้อไปหนูก็ทิ้งไงลูกหนูไม่เอาอ่ะ อ้าวหิ้วหิ้วถุงใครถุงตั้นปะ ไม่ใช่
อืมถอดให้ฟัง